กลับแล้วนะภูหินร่องกล้า ไว้มีโอกาสจะมาใหม่ กลับบ้านละเดี๋ยวไปลงทางภูทับเบิก วันนี้คงจะร้อนอีกเป็นอีกวันหนึ่งที่จะร้อนเหมือนเมื่อวานเนาะ ว่าแดดออกมานี่ก็ เริ่มร้อนแล้วออกมาถึงภูทับเบิกแล้ว ก็ระยะทางประมาณ20 กว่าโลขอบคุณครับ จากภูหินร่องกล้านะ20 กว่าโล เดี๋ยวแวะตรงนี้ก่อนพักกันก่อน <laughs> เหนื่อยเอาเรื่องเหมือนกัน เหนื่อยเอาเรื่องเหมือนกัน ดูวิวข้างล่างฮะ แดดอุ่นนะ เดี๋ยวนะเส้นทางที่เราจะกลับ สวยมาก สวยจริงๆ ไม่มีเลย ดูฟ้าดิ ใสเลยอะ เหนื่อยไหม <laughs> เอาเรื่องจริงๆเขียบดิ
ไหนผาหัวสิงอ่ะ
เออ ผาหัวสิงเหรอ เดี๋ยว
เราไปกางเต็นท์มาอยู่ตรงนั้น
นู่นล่ะ
เห็นไหมสุดเครื่อง
เออ จะไปผาหัวสิงอยู่ใช่ไหมนั่นๆทางขึ้นนะ ใช่ไหมวะ
โอ้ใช่ใช่นั่นแหละ
เออนั่นแหละ
โอ้ทางดินด้วย
ไม่มันจะเป็นเลย
เฮ้ยนี่ขึ้นนี่ก็ได้หรือเปล่านี่
เออตรงนี้นี่ตรงโอ่งเยอะๆนี่เออตรงโอ่งเยอะๆนี่ขึ้นไปนี่
เราไปลงได้หรือเปล่า
แล้วก็ลงไปนู่น นู่นเนาะ พี่ก็ไม่เคยไปเหมือนกัน
อ๋อเหรออยากไปไหม
ไปดูไหมล่ะเผื่อ มากางเต็นท์รถเล็ก
เออ
เป็นแนวทางปะ โอเค โอ้โหโคตรเหนื่อยเลย เป็น20 กิโลที่เหนื่อยมาก ไปผาหัวสิงอะ ไม่เคยไปเหมือนกัน เผื่อชิวฉี่แล้วกัน แบตกล้องก็จะหมดละ เหลืออีกก้อนหนึ่ง ยอดดอย อากาศเย็นนะ เนี่ยลมพัดเข้ามาเย็นเลย น่าจะเป็นทางขึ้นตรงเนี้ย ตรงที่รถยนต์คันสีดำกำลังลงมา ใช่ไหมต้องดูป้ายดูป้าย ก็ไม่เคยมาเหมือนกัน นี่ไง ใช่ไหมวะ ไม่น่าใช่อะ ไม่รู้ว่ะขึ้นตรงไหนวะ โหพลาดอีกแน่ๆเลย ใช่ไหม โคตรชันเลย โอ้โหเสียวล้มอ่ะ เสียวล้มมากทุกคน ไม่รู้อ่ะ
พี่เลี้ยวเหรอถูกแล้วทำไมพี่ไม่เลี้ยว
มันไม่มีป้ายบอกอ่ะ
พี่ขึ้นตรงไหนเนี่ย นี่เปล่า
เฮ้ยอย่าเสี่ยงเลย
โอ้น่ากลัวนะเนี่ย
มันใช่ตรงนั้นเหรอ
นั่นแหละ
เหรอ
ไม่ขึ้น
กลับไปไหมล่ะ แข่งแล้วจะลงยังไงวะเนี่ย แล้วจะลงยังไงรถคันใหญ่ด้วย
เมื่อกี้เหรอ
ตรงนี้แหละ
หายแล้ว
โอ้โห โคตรชันอ่ะ โคตรน่ากลัวเลยทุกคน เสียวอ่ะกลัวลื่นอ่ะไม่ใช่อะไรกลัวลื่นดิน เกียร์หนึ่งเลยเนี่ย ถนนนี่ลื่นด้วยนะ น้องนี่ไงแอดผาหัวสิง ผาหัวสิงไป ไม่รู้อะมาแล้ว <laughs>
โอเคฮะตอนนี้อยู่ภูทับเบิกละ มาแวะผาหัวสิงเมื่อกี้หลงทางมาหน่อยไม่เห็นป้าย ไม่ลงก็เลยอ่ะ ดูคนยืนเก๊กมาดเข้าวิดีโออ่ะ <laughs>
สายจะไปหยิบ
นี่ทุกคนนะเดี๋ยวหันหน้ามาหันหน้ามา ดูแว่นอันนี้ไว้นะฮะทุกคน
ไม่ดูฮะ ไปวันนี้ไม่มีอะไรฮะ
ทริปนี้เพื่อแว่นอันนี้แหละฮะ <laughs> ไม่ใช่เหรอ
แล้วก็ฟาดแตก
<laughs> ผาหัวสิง เดี๋ยวครั้งหน้าจะกลับมา ครั้งนี้แวะมาดู เส้นทางลาดลาว <laughs> ตรงนี้ฮะเป็นจุดกางเต็นท์ กว้างเลย ทางเดินถ้ามาช่วงนี้ก็เดินได้ฮะ ถ้าเป็นช่วงหน้าฝนก็จะเละๆหน่อยมันเป็นดินหมดเลย เป็นดินเหมือนดินเหนียวด้วยนะถ้าโดนน้ำอ่ะ ใช่ ลื่นนะ ลมเย็นดีครับ เมื่อวานแม่ค้าบอกว่าเมื่อวานไม่มีลมมีแต่แดด เหนื่อยแล้วทุกคน เหนื่อยแล้วทุกคน โอเคครับเดี๋ยวกลับมาใหม่ ส่วนวันนี้แค่นี้แหละเดินทางกลับบ้านนะ หนทางอีกยาวไกล ไป